สบายดี ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าได้นำข้าน้อยเข้ามาเพื่อการแบ่งปันพระคำของพระเจ้า พระคำตอนที่ห้า การเสด็จมาของพระเยซูครั้งทำอิฐเนาะพระเยซูเข้ามาในโลกตอนที่หก ตอนที่หกพระเยซูประกาศข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า พี่น้องที่รัก พระเยซู อยู่ในโลกนี้เมื่อ สองพัน ปีก่อนนั้น พระองค์ได้ประกาศข่าวประเสริฐนำคนกลับใจ ต้อนรับ พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเขาให้เขากลับใจใหม่ที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปนั้น แล้วพระเยซูก็ได้การ ประกาศข่าวประเสริฐนั้น อยู่ในแคว้นกาลิลีทุกที่ที่พระองค์ไป พระบิดาเจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำเจิมถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปใน ปากของลูกพระบิดาเจ้าข้าด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเขา ขอพระคำของพระเจ้าเป็นแสงสว่างอยู่ในร่างกายของพี่น้องเมื่อเขาเห็นกิจนี้ก็ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำเขาและเจิมพระคำของพระเจ้าเข้าไปในจิตวิญญาณของพี่น้องเพื่อให้ให้ทุกคนได้เห็นและได้รับความรอดที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในนามขององค์พระคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้า พระเยซูเมื่อ สองพัน ปีก่อนนั้น พระองค์ได้รับบัพติศมาจากโยฮันที่แม่น้ำจอร์แดน พระองค์มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่บนศีรษะของพระองค์รูปสันฐานเหมือนนกพิราบ หลังนั้น พระเยซู นั้นเมื่อพระองค์ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของพระองค์นั้น พระองค์ก็ รับใช้พระบิดา ทำหมายสำคัญด้วยการอัศจรรย์และเทศนาและสั่งสอน พระองค์หนึ่งปี ถึงสามสิบปี บ่เคย เทศนาบ่เคยสั่งสอนแต่พระองค์มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ภายในของพระองค์เพราะพระนาเพราะพระเยซูนั้น อ่า มารีนั้นตั้งครรภ์ด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในยั่งยืนว่าพระองค์เป็นลูกของพระเจ้า เมื่อพระองค์มีพระวิญญาณอยู่ภายในนั้นอายุหนึ่งปีถึงสามสิบปีพระเยซูบ่เคยทำการอัศจรรย์บ่เคยเทศนาและสั่งสอนบ่เคยรักษาโรค เมื่อพระองค์ได้รับบัพติศมาจากโยฮันดือยอนนั้นที่แม่น้ำจอร์แดน นั้นพระองค์ได้รับการเจิมที่มาจากพระเจ้าพระวิญญาณรูปสันฐานเหมือนนกพิราบจะอยู่บนพระองค์การเจิมอยู่ถึงการทรงสถิตอยู่ถึงพระเยซูพระเยซูก็ทำน้ำเป็นเหล้าองุ่นและเทศนาและสั่งสอน เมื่อพระองค์ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของพระเยซูพระเยซูเริ่มการประกาศข่าวประเสริฐ ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรสวรรค์ พี่น้องที่รัก นำคนให้กลับใจใหม่ แน่นอนทุกคนอยู่ในโลกนี้ดำเนินชีวิตอยู่ในความบาป ดำเนินชีวิตอยู่ในความตาย ดำเนินชีวิตอยู่ในการสาปแช่ง เมื่อเราต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเรา เราได้หลุดจากสิ่งนั้นด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูที่ไม้กางเขนเนี่ยด้วยโลหิตของพระเยซูนั้นที่ไถ่เรายื่นหมูยื่นแมวกับซากับบึงไฟกับพระฐานนั้นให้เราเข้าไปสู่สวรรค์นิรันดร์กาล พระคัมภีร์ลูกาจึงเขียนไว้บทที่สี่ข้อที่สี่สิบห้าบอกว่า พระเยซูได้เสด็จ กลับไปด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณ ยังอยู่ ยังแคว้นกาลิลีและคริสตศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไป ตามถิ่น โดยรอบ เมื่อพระเยซูได้รับบัพติศมาจากยอห์นหรือโยฮันนั้นที่แม่น้ำจอร์แดนพระองค์ก็ประกอบด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของพระองค์ พระองค์เทศนา ให้คนกลับใจใหม่และรักษาโรค พระเยซู พระองค์ได้เทศนาเมื่อพระองค์เข้าไปในธรรมศาลานั้นเทศนาสั่งสอนและรักษาคนป่วยหาย ดังนั้น เมื่อพระเจ้าประทานฤทธิ์อำนาจให้แก่เรา ด้วยการเจิมที่มาจากสวรรค์ ผ่านทางพระเยซูคริสต์อยู่บนชีวิตของเรา เมื่อเราเทศนา สั่งสอนนั้น ผมเชื่อในการล้างมือ ผมเชื่อในการรักษาโรค ผมเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของพระเยซูอยู่สันใดอยู่บนชีวิตของเราอยู่สันนั้น ดังนั้นกิตติศัพท์ของพระเยซูชื่อเสียงของพระเยซูก็ทั่วแคว้นในกาลิลี พี่น้องที่รัก เมื่อเรา กลับใจเสียใหม่ ในข่าวประเสริฐ พระเจ้าประทานฤทธิ์อำนาจให้แก่เรา พระเจ้าประทานฤทธิ์เดชให้แก่เรา ปากเราเจิมด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระคัมภีร์จึงเขียนว่า พระองค์ ทรงสั่งสอนในธรรมศาลา ของเขาและได้รับความสรรเสริญจากคนทั้งปวง พระองค์ได้รับการเจิมจากพระเจ้าพระองค์ไปในธรรมศาลา นั่น ประกาศการกลับใจใหม่ พระองค์เมื่อพระองค์ทำเข้าในธรรมศาลานั้น สั่งสอน พระเยซู รักษาโรค ทำการอัศจรรย์ ประกาศการราชอาณาจักรของพระเจ้า และพระคัมภีร์จึงเขียนไว้ตอนหนึ่ง มัทธิวหรือมัทธิว บทที่สี่ข้อที่สองถึงยี่สิบเจ็ดบอกว่า ครั้นพระเยซูได้ทรงทราบข่าวว่าบายอนคือโยฮันนั่นเอง ถูก จำไว้ใน จำไว้แล้ว พระองค์ก็เสด็จไปยังแคว้นกาลิลี แล้วย้ายไปประทับจากเมืองซานาซาเรตไปที่เมือง เมืองคาเปนาอุม ซึ่งอยู่กับทะเลสาบ ที่แคว้นเผ่า เย เซบูลุนและสมัทธาลี เพื่อจะสำเร็จตามพระคำคือพระเจ้า ที่ตรัสไว้โดย อิสยาห์ ผู้พยากผู้เผยพระคำผู้เผยพระเจ้าว่า แคว้นเอบูลุน และแคว้น มัทธานี ทางข้างทะเลฟากแม่น้ำจอแดน แคว้นข้างนู่นหรือข้างนั้น คือ กาลิลีแห่งประชาชา ประชาชน ผู้นั่ง ในความมืดได้เห็นความสว่าง ยิ่งใหญ่ และผู้ที่นั่งในแคว้น ในแลนของในแลนและเงาแห่งความตาย ไล่ ก็มีความสว่าง ส่องถึงเขาแล้ว ตั้งแต่นั้นมาไปสู่ทรงตั้งตนประกาศ จงกลับใจ จงกลับใจเสียใหม่ เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาไกลแล้ว พี่น้องที่รัก เมื่อพระเยซู ได้รับบัพติศมาจากยอห์นที่แม่น้ำที่แม่น้ำจอร์แดนนั้น ปงปอกประกอบด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำน้ำเป็นเหล้าองุ่น พระองค์ได้ประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า คนที่นั่งอยู่ใน ความมืดนั้น จะได้เห็นแสงสว่างของพระเจ้า แสงสว่างเมื่อเราต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเราเมื่อเรามีแสงสว่างของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา แสงสว่างนั้น เต็มไปด้วย ความ ชอบธรรมของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา คนที่นั่งอยู่ในแลนของความตาย นั้น คนที่ และผู้ที่นั่งอยู่ใน อยู่ในแลนเงาแห่งความตาย ก็มีความสว่างเข้าไปถึงเขา คนที่นั่งเงาของความตาย นั้น เงาแห่งความตายนั้นทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ถ้าเราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า พระเยซูคริสต์ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ความตาย หมายถึงหลายอย่างอยู่ในโลกใบนี้ ความทุกข์ ความโศกเศร้า ความเจ็บปวดความผิดหวัง การสาปแช่ง ความระทม ทุกอย่างที่ อยู่ในความมืดนั้น พระเจ้าตรัสว่า คนที่นั่งนั่งในแลนของความตาย ความตายนี้มันจะนำเรามันจะทำให้เรามีความทุกข์โศกมีความเศร้าใจ เราไม่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าแห่งความสว่าง เมื่อเราต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเรา ในข่าวประเสริฐนั้น เรามีแสงสว่างของพระเจ้า ความสมสินยินดี ความสันติสุข ความโปรดปราน ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และอาณาจักรสวรรค์มาตั้งอยู่ในภายใน ร่างกายของเรา เมื่ออาณาจักรสวรรค์มาตั้งในร่างกายของเราเราจะมีแต่ความสันติสุข เราได้พบ สวรรค์ ที่ยังมีชีวิตอยู่ เราก็ได้แบกความโศกเศร้าแบกปัญหาอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าจะมาจงกลับใจเสียใหม่ แน่นอนทุกคนอยู่ในโลกใบนี้ถ้าเราบ่ฮู้จักกับพระเจ้า เราดำเนินชีวิตอยู่ในความมืด มนุษย์นี่ถ้าเราดำเนินชีวิตในความมืด ความมืดมันปกคลุมเรามันไม่อยากให้เรารู้จักพระเยซูเจ้าของสวรรค์ วิญญาณฆาตกรรมวิญญาณการทุกอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้ ยุคนี้มันเป็นยุคสุดท้าย ที่ พระเยซู ได้เสด็จมาเมื่อ สองพัน ปีก่อนนั้นพระองค์มาเพื่อจะนำคนให้กลับใจ ให้และต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระเจ้าของเขา เมื่อทุกคนต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้านั้น ทุกคนก็เลยมีสิทธิ์ว่าเป็นลูกของพระเจ้า ผู้ที่สร้างโลกและจักรวาล ผู้ที่สร้างทุกสิ่งให้เราแนมเห็น เรามองเห็นทุกวันนี้ สิ่งที่เราตาที่เรามองเห็นเป็นต้นไม้เป็นผืนแผ่นดินโลกเป็นทุกสิ่งนั้นเป็นการที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้เราเห็น และฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก สิ่งที่เราแนมมองเห็นอยู่ในร่างกายของเป็นเซลล์ เป็น อ่า อกเป็น ออกซิเจน ที่อยู่ในอากาศนั้นที่เรามองเห็นโลกนี้เป็นเหมือนกับ โลกเป็นเหมือนกับลูกบาศก์ เมื่อเราอยู่ในลูกบาศก์นั้นถ้า พระเจ้าเอาออกซิเจนนั้นออกจากโลกนี้เราอาจจะสิ้นชีวิต เราอาจจะตาย แล้วร่างกายที่ตายนั้นก็ลงไปสู่ดิน พระเจ้าต้องการวิญญาณของเรานี่แหละ เข้าไปในสวรรค์ เพราะทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าเพราะว่าเกิดจากมนุษย์ เริ่มคือพอเข้าแม่เริ่มของเรานั้น บรรพบุรุษของเราคืออารามกับเอวา หลังนั้นเมื่ออารามเอวาเขาทำบาปนั้นความบาปก็ปกคลุมอยู่ในโลกใบนี้ มนุษย์ทุกคนอยู่ในโลกใบนี้ก็ตกอยู่ใต้อำนาจของความบาปอยู่ใต้อำนาจของผีมารซาตานอยู่ใต้อำนาจของความมืดอยู่ใต้อำนาจของความ ปัญหาทุกอย่าง แต่พระเยซูนั้นพระองค์อยากเอาอำนาจนั้นอาณาจักรนั้นมอบให้คริสเตียน ให้ลูกของพระองค์ โมเมนต์ทุกคนจะต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้า เราต้องเป็นคนที่ เปิดใจให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา แต่เราไม่ได้เลือกพระเจ้าแต่พระเจ้าเป็นผู้เลือกเราตั้งที่เราครรภ์มารดานั้น เราต้องยอม ให้พระเจ้า เปิดใจให้พระเจ้า เข้ามาในชีวิตของเราศึกษาเรื่องของพระองค์ พระองค์บอกว่า คนที่นั่ง เงาแห่งความตายก็จะได้เห็นแสงสว่าง ไปถึงเขา เป็นอย่างคริสเตียนเขาจึงประกาศข่าวประเสริฐ การที่เขาประกาศข่าวประเสริฐนั้นเขานำคนที่กลับใจใหม่เข้าไปใน ต้อนรับพระเจ้ามาเป็นพระเจ้าของเขาเพื่อเอาอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในครัวเรือนของเขา เมื่อเรามีอาณาจักรของพระเจ้านั้นหนึ่งคือชีวิตหลังความตาย เราได้รับความรอดจาก บึงไฟนรกเข้าสู่สวรรค์และในโลกวันนี้เราก็ได้รับความรอด จากปัญหาทุกอย่าง เมื่อเรามีปัญหาเราทูลต่อพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเราพระเจ้าก็ช่วยเราทันเวลา ดังนั้น จงกลับใจเสียใหม่ เพราะแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้ว พี่น้องที่รัก แผ่นดินสวรรค์ มาถึงท่านทั้งหลาย แต่ท่านจะต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้า ของท่านหรือเปล่า ถ้าเราต้อนรับพระองค์มาเป็นพระเจ้าของเรา แผ่นดินของพระเจ้าอยู่ภายในเรา เรามีสิทธิ์ว่าเป็นลูกของพระเจ้าในพระคัมภีร์โรมจึงบอกว่า เมื่อพระเยซูอภัยความผิดบาปของเราแล้วยังยกเราเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีสิทธิ์เรียกพระองค์ว่าพระบิดาอับลาหรือพ่อ เราก็เป็นทายาทของพระเยซูเราได้รับ เสื้อ เสื้อสายหรือ อี เอ็น เอ มาจากพระเจ้า แน่นอนในโลกใบนี้ เราเกิดจากพ่อ ที่มีร่างกายเกิดจากดิน เราก็มีเลือดเสื้อสายเลือด อบ บี อบ เอ ถ้าพอเราเป็นอบ บี เราก็เป็นเลือดอบ บี ถ้าพอเราเป็นอบ เอ เราก็เป็นเลือดอบ เอ เราก็เป็นสายญาติเดียวกับพ่อของเรา ตามที่วิทยาศาสตร์ได้บันทึกไว้ ถ้าเรามีเลือดจากพระบิดา ผู้สร้างโลกและจักรวาลโดยการต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าเราก็เป็นทายาทเดียวกับพระองค์เรามี ดี เอ็น เอ เดียวกับพระบิดาเรามีสายญาเดียวกับพระองค์เป็นลูกของพระเจ้า พระเยซูเป็นพี่ชายของเรา ดังนั้นเราจะ เราจะได้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไร เปิดใจต้อนรับพระองค์ พระเจ้าอยากให้คริสเตียนทุกคนที่ประกาศข่าวประเสริฐแบบเดียวกับพระเยซูบอกว่าจงประกาศราชอาณาจักรของพระเจ้านำราชอาณาจักรนั้นไป หาทุกคน คือให้เขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเขา พระคัมภีร์ลูกามาระโกบทที่สิบห้า บทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ สิบห้าว่า ขั้นโยฮันคือยอน ถูกขังคุก ในถูกขังไว้ในคุกแล้ว พระเยซูไล่เสด็จมาจากแคว้นกาลิลีทรงประกาศข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักร ของพระเจ้า และข้อที่มาและตรัสว่า เวลากำหนด มาถึงแล้ว และอาณาจักรของ พระเจ้าก็ มาใกล้แล้ว ท่านทั้งหลาย ก็กลับใจเสียใหม่ และเชื่อข่าวประเสริฐเถิด พระเจ้าบอกว่าอาณาจักรของพระเจ้า มาใกล้แล้ว แล้ว กลับใจเสียใหม่ต้อนรับข่าวประเสริฐ เข้ามาในชีวิตของเรา โลกนี้ มันใกล้จะสิ้นสุดแล้ว พี่น้องคริสเตียนเขาจึงรู้ว่าโลกนี้มันใกล้จะสิ้นสุดในพระคัมภีร์จึงยืนยันในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่นั้น และอยู่สุดท้ายนั้นจะมีแผ่นดินไหวโรคระบาดสงครามข่าวลือสงครามประชาชาติต่อประชาติต่อสู้กัน อาณาจักรอาณาจักรต่อต้านกัน มันเกิดขึ้นไปหมดแล้ว และคริสเตียนเขาจึงรู้ว่านี่เป็นภาวะการสุดท้าย การคริสเตียนเขาประกาศข่าวประเสริฐนั้นเขา เก็บเกี่ยวหรือนำดวงวิญญาณของมนุษย์เข้าไปสู่สู่สวรรค์เพราะว่ามนุษย์อยู่ในโลกใบนี้เป็นลูกของพระเจ้า เพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์คู่แรกพอเข้าเมเริมของเรานั้น คือเอวากับอาดามนั้น เกิดมาจากพระองค์และมนุษย์ทุกคนนี้ก็เป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้านั้นเราได้รับความรอดเลยบ่ ไม่ การที่เราจะได้รับความรอดจากบึงไฟนรกเข้าสู่สวรรค์นิรันดร์กาลนั้นคือเราต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเรา รับด้วยปากเชื่อด้วยใจ นั่นคือสิ่งที่เราต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเรา บ่แม่นข้าน้อย ส่วนพี่น้องเปลี่ยนศาสนา แต่ อยากหนุนใจพี่น้องอยากพี่น้องรู้จักพ่อของเราผู้สร้างโลกและจักรวาลผู้สร้างทุกสิ่ง อยู่ในโลกใบนี้ และสวมสร้างสร้างเราขึ้นมา สมมติว่า ถ้าท่าน แต่งงาน แต่งงานแล้วท่านมีลูก ภายในหนึ่งเดือนในท้องของภรรยาของท่าน แล้วท่านแยกทางกับภรรยาของท่าน เมื่อประมาณเก้าเดือนผ่านไป ภรรยาของท่านคลอดลูกออกมา ลูกนั้นออกมาเขาก็บ่เห็นหน้าพ่อเมื่อประมาณห้าปี เมื่อเขาออกมาได้หนึ่งเดือนถึงห้าปี ห้าปีเขาจากความเขาบ่เห็นพ่อ เขาเห็นหน้าพ่อบางครั้งแม่ของเขาบอกว่าพ่อของเจ้าตายเสียแล้ว ถ้าคนข้างบ้านเขาบอกเด็กคนนั้นว่าพ่อของเขาคือคนนั้นที่เป็นสามีของท่าน เขาจะบอกว่าเขามีพ่อยังมีชีวิตอยู่ ถ้าข้าน้อยบอกท่านว่า พระเจ้าเป็นพ่อของท่าน ท่าน รู้สึกว่าท่านเป็นอยู่ในโลกนี้เป็นลูกกำพร้า ไม่มีพ่อ ที่จริงเรามีพ่อผู้สร้างโลกและจักรวาล ผู้สร้างทุกสิ่ง ผู้เป็นพระเจ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนั่นแหละคือเป็นพ่อของมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้พระเจ้าเป็นพระบิดาของมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ เมื่อเราต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเรา เรามีพ่ออยู่ในสวรรค์ ชีวิตหลังความตายเราก็เลยรับความรอดรอดจากบึงไฟนรก ไปอยู่สวรรค์นิรันดร์กาล ในในโลกใบนี้เราก็มีอาณาจักรของพระเจ้าตั้งอยู่ในครัวเรือนของเรา วันนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคน และเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของพี่น้อง ขอพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงขอพี่น้องเปิดใจ และเรียนรู้กับพระเจ้ามากขึ้น ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าเป็นทุกตอน พระบิดาเจ้าข้าลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเปิดจิตใจของพี่น้องเมื่อเขาได้ต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของเขาเขาได้รับความรอด เชื่อว่าพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเขานั้นเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ขอให้พระคำของพระเจ้าเป็นแสงสว่างอยู่ในร่างกายของพี่น้องในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องที่รักเมื่อพี่น้องจบชมคลิปนี้ก็ขอพี่น้องเป็นกำลังใจให้ข้าน้อยด้วยเพื่อข้าน้อยได้ทำคลิปต่อ คือขอให้พี่น้องกด ติดตาม กดโป้มือ ให้ข้าพเจ้าด้วย เชื่อว่าเมื่อพี่น้องติดตามนั้นพี่น้องจะได้เห็นคำสอนได้หลายอย่างที่ ที่พระเจ้าใช้ข้าน้อยทำแต่ข้าน้อย นั้นคือจะทำโดยความเชื่อทุกสิ่งที่มาจากพระเจ้าผู้ใดอยากต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าข้าน้อยจะพาพี่น้องต้อนรับพระเยซูเมื่อเห็นคลิปนี้ ข้าแด่พระเจ้า ข้าน้อยเป็นคนบาป ช่วยตัวเองบ่ได้ ลูกขอให้พระองค์ลบล้างความบาปของลูก ยกโทษบาปให้แก่ลูก ลูกขอเปิดใจต้อนรับ พระเยซูมาเป็นพระเจ้าของลูก รับด้วยปากเชื่อด้วยใจ ลูกเชื่อว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ พระองค์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อไถ่ลูกออกจากความบาป ออกจากความตายออกจากการสาปแช่งออกจากผีมารซาตาน ออกจาก อำนาจของความมืดและวันที่สามพระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เอาชัยชนะมาให้ลูกลูกมีชัยชนะเหนือผีมารซาตานมีชัยชนะเหนือความเจ็บป่วยมีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง ลูกขอบคุณพระบิดาที่พระองค์ใช้พระบุตรของพระองค์ไถ่บาปให้ลูก ลูกขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ยกโทษบาปให้แก่ลูก ลูกขอเชิญพระองค์มาเป็นเจ้านายเป็นจอมกษัตริย์เป็นเจ้าชีวิตของลูกตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนขอพระเจ้าอวยพรครับพระเจ้าอวยพรครับ